มีคำพูดคำหนึ่งที่เรา มักจะได้ยินกันอยู่ตลอดเวลาก็คือ การบวชเป็นเรื่องยาก ผู้คนทั้งหลายก็เลยพลอยเข้าใจว่าการทำสิ่งยากมันจะทำให้ตนเอง มันน่าจะมีปัญหาในชีวิตหรือไม่ก็น่าจะมีความยุ่งยากหลายๆด้าน แต่จริงๆที่บอกว่าการบวชเป็นเรื่องยากนั่นก็คือมันท้าทายเพียงแค่ใจของบุคคลผู้นั้นเรื่องเดียวเท่านั้น เรื่องอื่นไม่เป็นเรื่องยากเลย ก็คือใจอย่างเดียว ที่มันยาก เพราะถ้าหากว่าใจเราคิดว่ายากทุกอย่างในโลกนี้แม้มันจะง่ายๆนะแม้มันจะเล็กน้อยนะ แต่มันจะยากและมันจะหนักหนามาก สำหรับผู้ที่มีความกังวลกลัว ต่อการต้องไปเผชิญกับไอ้ภาวะที่ตนเองไม่คุ้นเคย ดังนั้นที่บอกว่าการบวชเป็นเรื่องยากนี่คือทางวัดไม่ได้ยาก แล้วก็พิธีการบวชเองก็ไม่ยากการเป็นอยู่ของพระก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ยากที่สุดก็คือเราจะต้องมาต่อสู้กับความไม่เคยชินของตัวเอง เพราะฉะนั้นจึงอยากจะฝาก ผู้ที่กำลังตัดสินใจณตอนนี้ว่า ใจของเราจะยิ่งใหญ่มากถ้าหากว่าเราเริ่มต้นทำสิ่งที่มัน ยากเกินกว่าใจที่เรา กังวลกลัวมัน ก็อยากจะฝากไว้ว่าปีหน้านะเราจะเริ่มบวชตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎาคมเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์สัปดาห์ที่2ของเดือน เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปที่เราจะเริ่มรับสมัคร แล้วก็บวชทุกวันที่1ของ กุมภามีนาเมษานั่นแหละ ใครพร้อมเมื่อไหร่ ก็ขอให้มาสมัครเวลาเที่ยงครึ่งตามวันเวลานี้ อีกครั้งหนึ่ง ที่จะทำการท้าทายกับใจของตัวเองก็คือถ้าใจเรา ข้ามสิ่งที่เรากังวลกลัวหรือสิ่งที่เราคิดว่า มันยิ่งใหญ่กว่าความพยายามของเราไม่ได้นะ มันจะทำให้ชีวิตของเราไม่มีอะไรเลยที่จะ ชนะหรือประสบความสำเร็จ แล้ว ทุกๆอย่างมันก็จะกลายเป็นปัญหาในชีวิต แค่เล็กๆน้อยๆก็จะกลายเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นทำสิ่งที่มันยากดูบ้าง เอาชนะสิ่งที่มันยากดูบ้างแล้วทุกอย่างในชีวิตมันจะเรียบง่ายและมันจะสบายๆและเล็กน้อยมากสำหรับตัวเราไว้พบกันเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2566 เวลาเที่ยงครึ่ง ยินดีต้อนรับทุกคนเจริญพร
เหตุผลที่บวชช่วงสิ้นปีอะครับก็คือด้วยความที่กฎของทางวัดเนาะเขาค่อนข้างเคร่งนะครับไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือก็รู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงหยุดยาวที่เราไม่ต้องแบบทำงานอะไรเงี้ยครับก็จะใช้ช่วงนี้แหละในการมาบวชนะครับ
ก็เคยได้มาที่วัดนี้หลายครั้งนะครับ แล้วก็มีความศรัทธาและก็เลื่อมใสพระที่อยู่ที่วัด และก็สถานที่ซึ่งเป็นที่วัดวัดแห่งนี้
ก็พอดีเพื่อนคุณแม่แนะนำมาครับ ก็อาจจะทำให้ผม ใจเย็นมากขึ้นครับในการตัดสินใจ ในการใช้ชีวิต
ช่วงที่มีความคิดที่อยากจะบวชก็เหมือน search อินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะครับว่า จะ ไปบวชวัดไหนดีแล้วก็เหมือน condition ที่แบบไม่ต้องมีพิธีเยอะมากอะไรเงี้ยครับไม่ต้องมาแห่ไม่ต้องว่า ทำอะไรที่แบบเป็น symbolic เยอะเกินไปอะไรเงี้ยครับอยากให้มันง่ายๆแล้วก็ ค่อนข้าง สงบอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกที่วัดชลประทานครับ
ก็ถือโอกาส ในครั้งนี้คือผมเกษียณอายุพอดี การบวชก็น่าจะดูแล้วน่าจะดีกว่าการสวดมนต์ข้ามปีนะครับ เพราะว่า ได้เป็นการ บวชเพื่อทดแทนคุณ บิดามารดานะครับ ผู้ที่มีพระคุณนะครับ แล้วก็ผู้ที่ เคยเกื้อหนุนหรือช่วยเหลือเข้ามานะครับ ประกอบกับก็เป็นการจรรโลงพุทธศาสนาด้วย ก็ถือโอกาสแล้วก็มีความตั้งใจที่จะบวชจริงๆครับ